สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยที่จะเป็น4นอยนะคะ ในงวดวันที่ 7 นะคะ เดือน 8 ปี 64 นะคะ ฮานอย3นอยก็จะมีพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ หรือว่าใครจะไปลุ้นรอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะสำหรับ 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ฮานอยนะคะ3นอยนะคะ 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ที่ตัวเดียวเม็ดเดียว วิ่งรูดฟันตัวเดียวได้ทุกนอยนะคะ ก็ เฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ เฉพาะกิจก็มาบ่อยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทาง ช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ สำหรับฮานอย3นอยนะคะ พิเศษปกติ VIP นะคะ ก็วิ่งรูดฟันตัวเดียวนะคะ จะ ให้เด่นตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดฟันตัวเดียวนะคะ ก็ให้เด่น 1วิ่งรูดที่1นะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ได้ทุกน้อยนะคะ เน้นๆพิเศษปกตินะคะ ดีไม่ดีอาจจะมาเฉพาะกิจ ก่อนเพื่อนก็ได้นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ10 11ก็จะรูดแล้วก็จะเน้นตัว เจาะให้นะคะ12 13นะคะ ก็14 15นะคะ16 17นะคะ18ก็19นะคะแล้วก็จะเน้นตัวที่ชอบนะคะ ตัวเจาะนะคะ จะมี10นะคะ16 17นะคะ15ก็12 13 14นะคะ ก็สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็จะวาง3ตัวให้สัก 2-3 คู่นะคะ616นะคะ316 010นะคะ แล้วก็916 916นะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี10นะคะ12ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับเม็ดเดียวตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะเม็ดเดียวตัวเดียวนะคะก็ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะตัวที่เน้นเนาะก็จะมี10นะคะ12ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ13นะคะ แล้วก็14 15นะคะ 16 17นะคะ ก็ตัวที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ตัวที่แอดเน้นก็ ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะคะ คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาทุกคู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ3ตัวนะคะก็ชอบทั้ง4คู่แล้วเนาะวางให้4คู่นะคะ เน้นๆนะคะ4คู่ ชอบนะคะก็เลยวางให้เนาะปกติก็จะวางให้แค่เม็ดเดียวนะคะ ตัวเดียววิ่งรูดฟันได้ทุกน้อยเนาะก็ ชอบคู่นี้นะคะ ก็คู่นี้ แล้วก็คู่นี้นะคะ ก็ให้4คู่ก็มีสิทธิ์ลุ้นทั้ง4คู่นะคะก็ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็3ตัวก็หายากนะคะสำหรับเม็ดเดียวตัวเดียวก็หาเจอบ้างไม่เจอบ้างนะคะ ถ้าชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า